ผักอีตู
อ่า
อ๋ออันนี้ไปเอายังนี่
ใบอันนั้นมะขามจักมีจักบ่
นี่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้นี่ได้ปลาทุกคนเลยบักในลายโตนี่เย้ยคักเอ้ย
แกง
ทำเอามาตามติดวิถีชีวิตนะน้องสาวเพิ่นได้นะส่วนเผ่ากระตูอันนี้คือเฮือนน้องสาวได้เอาแต่ว่ารถจักรเฮาจอดอยู่กองตารางนี่ไปกับทีมงานโอ้โห <laughs> เอาทุกคนเอาเพราะว่าฝนตกแล้วก็เลยโอ้ยากหลายในการเดินทางเครื่องของเปียกเบิดทุกคนเลยอันนี้คือเขตชนบทในหมู่บ้านเพิ่นได้นะเอาแล้วก็มาเบิ่งพอดีเฮามาเยี่ยมมายามเพิ่นได้เครื่องเฮาก็สิปะอยู่นี่ก่อนแล้วก็นี่เพิ่นบ่อยู่บ่ตอนนี้โอ้โหนี่น้องสาวคนสวยอยู่แล้วอยู่เฮือนสบายดีน้องสาว
สบายดี
อ๋ออีหยังอันนี้ข้าว
อืม
เจ้านึ่งข้าวอ๋ออ่าเอ้ยน้องไปใช้หมดคือบ่เห็นเงียบจิ๊บอยู่
ไปไห้
เขาไปให้หมดเนาะอ๋อมืดได้ทุกคนอ๋อสิสิช่วยให้มันสว่างจังแหน่จักหน่อยนี่ต้องใส่แฟลชในนี่โอ้โหนี่ทุกคนก็สิจื้อน้องสาวคนสวยนี่เนาะเออ <laughs> แหนมกล้องให้ที่จากจากบาทละอ้าวนี่แหละทุกคนเป็นคนดุมันเนี่ยนะเพิ่นก็สินึ่งข้าวท่าพ่อแม่เพิ่นว่าแต่พอดีทีมงานเฮาก็มาฮอดแรงๆโอ้ยเมื่อยล้ายในการเดินทางทุกคนเอ้ยนี่เกียงหมดเนาะเจ้าเฮ็ดเนาะล่ะเนาะเพิ่นอนามัยเบิดดิป้าตั้งแต่เฮามาตอนนั้นเพิ่นก็ดุได้มาล็อกก็แกะเพิ่นอนามัยทุกคนก็สิเอ่อคุ้นเคยเนาะบ่อนแต่งอยู่ครัวกินของเพิ่นวันนี้นะนี่เอาประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นมีเอื้อยไผได้เอื้อยไผใหม่ๆอ้ายเพิ่นเอาเอาเมียใหม่ๆแต่ว่าเพิ่นก็ปานว่าลูกไผคือกันได้นี่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่ครัวกินตักน้ำตักนี่ตักนั่นมื้ออื่นบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่
บ่
บ่ได้ไปเนาะ <laughs> วันจันทร์เนาะมื้ออื่นเป็นวันหยุดเนาะวันอาทิตย์แม่นบ่
โอที
<laughs> มื้ออื่นเป็นวันหยุดเออเอาเอาสิเหลื่อมตาน้องเขา <laughs> เพราะว่าเราเอาโทรศัพท์อันสวยไฟให้มันสว่างแหน่จักหน่อยนะมื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยังกิน ยังบ่ฮู้
แม่น
เดี๋ยวอ้ายสิหาอาหารให้กินได้บ่
ได้
เออให้เจ้าเฮ็ดเด้อ เย้ยเฮาสิไปหาอาหารแซ่บๆให้น้องเพิ่นกินทุกคน อยู่นี้มีข้าวคายซีนหมูป่าบ่
มี
เจ้ากินบ่
กิน
กินเนาะเออ
<laughs>
เดี๋ยวทีมงานเฮาสิจัดเตรียมอาหารให้เพิ่นนะสิไปซื้อซีนหมูป่า โอ้กล้วยนี่เนาะ นี่ทุกคนเลย เบิ่ง พอดีคมเห็นกล้วยแล้วอยากกล้วย ไปเลย โอ้ยแม่นเจ้าไปตัดบ่ล่ะ อ๋อกล้วยงามๆเอาเอา สิได้กินกล้วยแซ่บๆอีกแล้ว เอาทุกคนเอาเอาตามติดวิถีชีวิตน้องเพิ่นอีกนะเพิ่นกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่ คิดฮอดคิดถึงน้องเพิ่นก็เลยมาฮอดนะให้ทุกคนได้รับชมเก่า
มันบอกกันเมื่อนะ
โอ้ อ้ายนี่ได้ปลาทุกคนเลยบักหลายๆโตนี่ เย้ยคักเอ้ย
ก็เมื่อ
ทำอิฐผม
ใส่น้ำ
เมื่อกับ
ว่าสิไปซื้อสินหมูปลาแต่ว่าเพิ่นได้อาหารได้เลยนี่นะ
ตอนเมื่อ
<laughs> โอ้โห
เมื่อทันได้เครื่องสำเขาพัด
เข้าท่าเลย นี่ ข้าวน่องนี่กำลังสิสุกพอดี เนาะ
เป็นลาบบ่
สุดใจนะเลย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดลาบ อ๋อพอได้ลาบได้ทุกคนเลย ปลาน้อยนี่กำลังแซ่บแซ่บพอดีเลย นี่ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วติบข้าวคั่วลาย หนึ่งเพื่อ อ่าอิหยังก็นี่
เนาะ
ครอบครัวอีกครอบครัวน้องเนาะน้องสาวเพิ่นนะ สร้างครอบครัวแล้วแต่เพิ่นยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวเพิ่นหนึ่งเพื่อเลย คนมันดุเกินหั้นนา <laughs> จนเต็มเลย เดี๋ยวพอดีมื้อนี้ก็มีแขกคนมาคือ ซุมเฮาแหละทุกคนเลยเพิ่นก็ต้องได้นึ่งเพื่อหลายๆนะหลายคนสิ เอาเอา
เจ้าจอน
อืม
เจ้าเจ้าครัวเขาครัวครัวบักพริกตำข่อยเด้อ
อืม
แล้วก็ตำหัวคาหัวคาอยู่ ทางสวนบ้านข่อยเลย เดี๋ยวไปเก็บความสะอาดผมเด้อ ป่านผักลาบ กินลาบ
เจ้าสิเฮ็ดอิหยังตัวนี้
ฮะสิเฮ็ดสิขัวข้าวกับมะเขือ
สิเฮ็ดข้าวคั่ว
อืม
อ๋อ
ข้าวครัว ข่าขิงอิหยังตำเลย ผักหอมก็เป็นเอาเลย
เรียบร้อยบ้านเลย
เต็ม
ไอ้คิวก็การที่ได้เก่งหัวโต
เรียบร้อย เอาไปซาลิส
เราไป
มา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 ก่อนเซอร์ไพรส์อลิสมามาตีนตุ๊ตุ๊ตุ๊
ไอ้ว่าอีมาตะมองya mum
ต่อมาก็เต็ม
เห็นแล้ว ไม่อะ
ไปถามเลยเด้อ
พูดพูดกัน
เอา
เอาขี้เอาเอาเกล็ดออกก่อนเดี๋ยวเอาขี้ออกเอาเกล็ดออกดีๆเด้อ
ค่ะ
ตัวนั้นสิผักลาบเด้อ
เยอะ
ช่วยช่วยทำได้ที่แค่นั้นก็
กินแห้ง
เอาทิมเบิดเลยเอามาดอกโปกระเทิน
ได้บ่ซั่นนี่
แล้วน้ำเบิด
ได้แล้ว เยอะเยอะเยอะอะไรคือ ใส่น้ำปลาเนาะเคยเบิดละบ่
อยู่ตู้ข่อย
เจ้าเฮ็ดคอยสิไปเอาใบมะขามกับหัวสิงไข่เด้อ
อ๋ออันนี้ไปเอายังนี่
ใบอันนั้นมะขามจักมีจักบ่
อยู่ไส ทางเทิงพุ่นบ่
นี่นะอยู่นี่
อ๋ออยู่แคมทางกันเลย
เข้าเสื้อนอีก
เข้าสวนอีก นี่ยังทางเทิงนี่สุขศาลา
อันคันปุ่ม
ฮะ
คันปุ่มนี่นี่นี่ว่ะ
อือฮะ
โหงหมอเจ้า
หงหมอน้อย สุขศาลาหรือว่าหงหมอน้อย โอ้วิวบ้านนี่สวยเนาะ บ้านชุมเจ้านี่ เหมาะกับคนสวยเนาะ คนก็สวยวิวก็สวย โอ้ล็อกคักแน่เนาะ
เยอะๆ เฮ้ย
แม่นบ่
ปีโอ้
เนี่ยนี่ของเบ้
ไก่
ของไก่มีไก่อยู่บ้าน
ปล่อยเบิดแล้ว
ปล่อยมันแล้ว
ปล่อยเอามือเฮือนแล้ว
อ๋อ
เอาใบตัวนี้ผสมบ่
ชม
สม
ถ้าเจ้าถ้าเจ้าใส่สมรถผู้อื่นใส่บ่สม
มันสมสิเอาเลย
เออ สมอยู่แล้วมันเป็นใบมะขาม ดึงได้ปะ
ได้จ้ะ
อ่า ถ้าดึงบ่ได้ละไอ้สิเอาแควมากัด
นะเล็บหัก ไอ้ว่าสำนีสมบ่
ยัง
ยังวะ
แม่น
เอาตัวนี้เนาะ บัดมันมากมันอยากได้ตัวนี้
นี่แหละ
โอ้
สุดยอดเนาะ สิเอาอันนี้เลยใบอันนี้เลยปะ ใบนี้เลยปะ
มีแล้ว
มีแล้ว
จ้า ไม่ต้องเอาแล้วครับ
แนมกองจากบาทเบิ่งดู
<laughs> โอเคติสำนี่
<laughs> เอาเอาไป
ไปหิวข้าว
โอ้หิวข้าวเลย เจ้าเฮ็ดกิน อาจสิกินหลายได้มื้อนี้
<laughs>
อืม
เห็ดเข้มเข้ม
โอ้อ้ายมักเค็ม น้องอ้ายก็ซื้อเค็ม
เออ
<laughs> อ้ายอ้ายไปชื่อคม มักเค็ม มักคมว่าซั่นเพราะมันเป็นสกุลไอ้น้องเฮาหมด
อืม
<laughs> เบิ่งแล้วใบมะขามพ่อยบ่หั่น
ว่า
โอ้ยเลือดส้มแล้ว
ซ้ำแซ่บเนาะ
เนาะ พระลาดลมอยู่นี่แล้วเลยค่อย จึบจึบล็อกบ่
ล็อกเลยจ้า
แล้วพ่อสิเข้าได้จังได๋ล็อก อ๋อ
ฮัลโหล อะไรกึกกึย นี่ อายยยยอะไรกึกกึย
เว้ย
เว้ย
จะได้บ้าบ่เหมือนไข่
เว้ย
ฮะ
บ่มีไข่
ต้องก่อน
มีอยู่อือ ตัวเส้นไข่บริมีจ้าอยู่เฮือนคนนะ
<laughs> นี่
อันนี้เอาใบอันนี้ซื่อๆ
เริ่มมืดแล้วได้ทุกคนนะ
ใช้น้ำอีกบ่จอนปลามันหลาย
เริ่มมืดแล้ว
เป็นยังว่าแล้วเนาะ
เป็นเอ้ย
คือบ่มีไผ่บ่
อลิ จบไปยาวอีก
เราเคยใส่เด้อคอยไปเอาหัวสิงไข่
ใช่ยัง
น่าแต่ว่าสิใส่
เอาคนสิใครอีกบ่
อ้ามันได้เอ๊ะ มีบ่หัวสิงไข่พวกอันนั้นไป
ไอ้สิไป
ฮะ
ขอ
โอ้
แม่ก็ดูเด้อ
ขอก่อน
ไปล้างมือ โอ้โหสิไข่อยู่นี่อ่าแล้วสอกแทะสอกว่า พวกเจ้าบ่ปลูกบ่ปลูกบ่
ปลูกแล้วแต่ว่ามันตาย
มันตายอากาศมันหนาวโพด
มันอันนั้นเดมันอหยังเขาเอิ้นอะ
นี่เป็นแล้วยังน้อยๆทางนั้น
ตาย
พวกเจ้าปลูกหลายแล้วอากาศหนาวหลาย
อยู่ลุมหันซ้ำนี้ค่ะ
เด้
คือเสร็จทุกคนในลำเคย
จึงนั่งจะเสกดึงน้ำหมอย
เออ
มันลาบปลาโอ้โห เอาหัวปลา เออ น้องปิม หลานของน้องจอน
คือซ่องใหม่ที่นะใหม่เดียวยังมันนานสุด
หลานสาวเพิ่น
บ่นานนะครับ
มันสิบ่ทั่วกันน่ะที่มันสุกทางหนึ่งก่อน มันยาวทางหนึ่งบ่ถือไฟทางหนึ่งถือไฟ
เขาก็เลิกมันได้ครับ
เฮ็ดแกงอันนี้ก็ใส่ใบมะขาม
ใส่เซล ใส่ปลา
ใช่ไหมของร้านเจ้าเสือคนหาเจ้าปีปีเขาไม่อยู่ตรงนั้นจะถามมั่วซิวไหม บางตู้
อ่า
ก็เค้งไปตัวนี้ไปเอาแดงเอา
คือแบบเซลเป็นเซล
อ่างแต่
สุกหรือเปล่า
บาร์สุกแล้ว
เล่ปะตาตาก็
โอ้ น่ารับประทาน ชื่อน้องจอน
ถ้ากินอย่างอร่อยอร่อย ได้แล้วบ้านน้องเคย กินเลย
ยัง
ก็ติดตั้งปลาให้มันเย็น
สิแบ่งยังกินนำกันเลยขอยกินกระบอกกับคมกับแดกยังบ่
ยังดิ
มูน่ะกระตกดาดักเอิดดา
เฮ้ยแล้วก็เออดาก็ตามมือ อ๋อมันจะสอบตัดแล้ว
เอาละเด้อทุกคนเด้ออันนี้เฮา รับประทานอาหารแล้วมีเมนูมื้อนี้ต้มปลานะแล้วก็ลาบปลา ทำอิฐเฮาว่าสิซื้อซีนหมูปลาแต่ว่าเพิ่นได้อาหารก่อน เอาเอาไว้เป็นมื้อถัดไป ติดตามไปนำกันได้
โอ้มาโต
อันนี้จุผู้ชายเฮากินแต่ว่าจุแม่ยิ่งเพิ่นกินอยู่พู้นทุกคนเลย อ่ะอยู่นี้จุอยู่นี่เนาะ เพิ่นบ่กินดิบเพิ่นก็สิคั่วก่อนให้มันสุกแหน่จักหน่อย นะ เอาเอาเอา มาเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ในการตามติดวิถีชีวิตน้องนุ่งเพิ่นนะตอนนี้เฮาสิกินข้าวกินน้ำก่อน เอาขอพบ อี พี ต่อไปให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อบ๊ายบาย